ลืมหัวสิบจ้า
น้องๆพระเอกของเฮายางให้ทัวร์เด้อล่ะเด้อ
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หุ่นมาชอคือหักแท้น้ออายสังบ่อยากอายตอนโนนำผู้สาวสังบ่อยากอายตอนโนนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ฮะโอละนา
ไม่ไงบ่ได้ใส่เก่งในตัว
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายลืมใส่แบบสบายหรือเปิดหน้าต่างมาพร้อมของสีเย็นนอน้องให้แล้วหัวรอของสีเย็นนอน้องให้แล้วหัวรอโอ้พักคุณรวบรอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ฮะโอละนา ฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอฮะโอละนาลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หวนมาชอคือคักแท้น้ออายสังบ่อยากอายตอนหัวนำผู้สาวสังบ่อยากอายตอนหัวนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ฮะโอละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายหรือเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนนอน้องให้แล้วหัวรอคงเสียนนอน้องให้แล้วหัวรอโอ้พระคุณรวบรอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ฮะโอละนา
ร่วมทำบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบฮะโอฮะโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ ฮะโอละนาลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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 
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เอาสวดสวดพี่น้องค่ะจบลงไปค่ะกับั
ขอบคุณคร บ
หลานอาอายศักกุณาพรและย่านุนาแล่นะคะ
<laughs> เต็มปากเต็มคำเนาะเอานะครับพี่น้องครับ เป็นไงล่ะเมียบ่
ได้เยอะจ้ะ
นี่แหม่
อยากขึ้นเมียแท้
นี่แหม่ขั้นใดมาไล่เงินนี่เขาเอิ้นซุปแต่เด้นี่
เออคันได้
ขั้นเป็นแบบนี้นี่เขาเอิ้นซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่
จากน้อยกูสิพาหลานเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตหลังหานคือกับนั่นแพ้แล้วล่ะ
เอาลูกหลานบอกครับพ่อแม่พี่น้องลูก
หนูแนะนำตัวไปแล้วมันว่าจ้ะ
จ้าจ้าลูก
ค่ะอีหลาขอขอบคุณ รางวัลนำใจเดินหน้าที่หลายๆเด้อจ้า
จ้าน้องอายสกุณาพร
ขอบคุณ เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ
ละ เอาใจพี่น้องวัยรุ่นไปแล้วเอาใจอีแม่ผู้นางเงื้อหนาเวทีจักหน่อยเนี่ยบัดนี้เพิ่นอยากฟังเพลงนั้นไหมลูก
เอาใจ เพลงไหน
เพลงไหนก่อนคะ
โลกของเพิง
แล้วของเพิ่ม
โลกของเพิง
เอาบอก
เพิงพะนะโอ้
โลกของพึ่งลองอีแม่สู้ฟังจักหน่อยในลูก
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัย ชีพผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนรวมเดิน
โลกของพึ่งครับ
ขอบคุณค่ะฮะ
อีหลา มีอีกเพลงหนึ่ง
ไม่ยังโลกของแตนติบันนี้
ว่างหันเอาใจผู้เฒ่าแล้ว
เอาใจไผบัน
เอาใจวัยรุ่น อัดหูจากบาทเนี่ยเร็วอัดหูจากบาทเนี่ยอัดหูก่อนเออเอาใจวัยรุ่นหีเขี้ยวจากบาทได้ล่ะเอ้ย เปิดได้แล้วค่ะ
เปิดได้แล้วหลานไม่ได้ยินหรอกว่าย่าพูด
หลานไม่ได้ยิน
ว่าพูดว่าหีเคียวหลานไม่ได้ยิน
ได้ยินค่ะ ได้ยินตอนยายสามมาพูด
เอาจี อยากอายหลานด้วยวะ
หนึ่งสองสาม
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได
เฮ้
เอางานบาง หน้าแม่นบ่
ดังดัง
เอ้ย
หลานตื่น
กะสิอินโพด
เอาใหม่
เอาไหมเอาไหม ขอโทษค่ะย่าอินไลน์ค่ะ
ตัวแฟนมาจังไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบอ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบอหรือตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได เอางานบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบอหรือตูนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ
สวดสวดจากบาทนะครับ เสียงจากหลานน้อยนะครับน้องอาอายสกุณาพรตัวแฟนว่าจังใด นะครับ ให้ พี่น้องฟัง
ตัวหลานว่าจังได
นะครับ
จึงไลเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจำได้แต่เวอร์ชั่นพ่อ
<coughs> ดิ <coughs> นั่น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 
ใครอ่ะ
พ่อเสียงพ่อหนูนั่น
เสียงพ่อหนูไง
เสียงใคร
พ่อหนูเหรอ
เสียงลูกเอก
พ่อหนูนั่นแหละลูก
พ่อหนูไม่เสียงแห้งป่านนี้
อุ้ย
เอาละลูกเอาละเอาละ
เสียงพอมึงคักคักเมื่อกี้นี่
พ่อหนูเหรอลูก คนหัวโหลกๆนั่นน่ะลูก
อ๋อ คนหัวโลกนะลุงเอกค่ะ
อาอาย
คะ
อาอายครับ
โอ้ยใครนะ
ว่าไงคะ
พ่อฝากบอกบอสนุหน่อย
ปากว่ายังไงคะ
ไฟแกงไปได้กันยังหนาเลยอยู่เนาะ
คุณย่าคะ ฝรั่งเขาชอบคุณย่านะคะ
ทำไม
ทำไมคะลูก
คุณย่าหน้าแหล่ค่ะ
อยู่ในประเดี๋ยวเมื่อกะเหลียวมาเห็นเนาะหาต่ำมึงเอ้ย
ตัวหลานว่าจังได จึงลอยโทรหาเขาทุกวัน ในยามขับรถให้กัน อย่าบอกหลานคนนี้จังใด เอาลุงทหารบังหน้าแม่นบอ หรือเอาพี่แม็กน้อยบังใจ ถ้าบอหรือโตนอาอายก็ยานพอนกแน่เด้อเอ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 อซื้อเลขเบิร์ดเท่าใด
เอาสา
แม่ง
ร้านว่าให้มึงหรือว่าให้กูนี่
แจ็คแล้วกูซื้อ89แม่นที่ออก79
นี่แหละเขาว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อุ้ยแม่ยายก็บ่ได้ซื้อเบิดหลายดอก6,200นี่ล่ะ
เหยียบเลยลูก
แม่แม่ถือเลขว่าจ้า บ่ถือกับบ่เป็นอย่างนะจ้าแม่แม่ซื้อพิษเองจ้า
ว้าย
ถือกินพะนะลูกเฮ็ดจังไดบาดนี้ว่าน่าซื้อไม่บ่ เออเอานะครับเอาพี่น้องครับสดๆให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรครับลูกพ่อนกครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องครับที่มอบให้กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับว่าสิเป็นมาไล่หน้าเวทีและก็มาไล่ออนไลน์ขอบคุณบ้านฮักบอสน้อยขอบคุณแม่แก้ว บ้านทาศิลาครับแล้วก็พี่น้องสุภูทุกคนด้านหน้าเวทีครับที่มาให้กำลังแรงใจน้องอาอายสกุณาพรนะครับแล้วก็ว่าสิเป็นบอสโนเองยายสาเองแล้วก็ทุกคนด้านหน้าเวทีนะครับที่ออกมาขอบพระคุณหลายๆทุกกำลังแรงใจจากพี่จากน้องขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านที่มามอบให้กับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรสวดสวดให้น้องอาอายอีกเทื่อนึงนะพี่น้องครับ
ค่ะ ดีใจน้ำหลานแฟนคลับหลานนี่มีถูกไว้
ครับ ครับสิ่ง
เหลือแต่ซุ่มนอนในอูบ่ท่านมากันยังวะ
เลย ครับสิ่งใดที่ลูกที่ร้านน้อยนะครับผิดพลาดไปขออภัยด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับความไร้เดียงสาของเด็กน้อยอายุเพียงแค่11 ปีเท่านั้นครับพี่น้องครับหักน้องอาอายไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อครับเอาบัดนี้นะครับสิส่งต่อให้กับศิลปินท่านต่อไปลูกออกมาแล้วหน้าที่ของพ่อไปอีกแล้วบัดนี้ เอาอีหลาเอาก่อนเฮาเสียดายเฮามาหาเงินเนาะลูกเนาะเฮาก็ต้องเอาเงินก่อนเนาะลูกเนาะครับเอาโอเคนะครับเอานะครับพ่อกับน้องอาอายไม่ช่วง ล่ำเลืองหรือเตยล่าพุ่นละพี่น้องนะครับขันอยากเห็นน้องอาอายอีกอยู่ฮอตเตยล่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าหนีจากกันกันแล้วกันขอบคุณครับ
ครับพี่น้องแฟนๆครับในช่วงนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบและสัมผัสกับศิลปินพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรส่งมอบความสุขกับแฟนๆครับ